สวัสดีจ้าพี่น้อง มาจ้า มาลุ้นฮานอยของวันที่ 2 กันจ้าพี่น้อง เป็นจั่งใดเนาะ หมานบ่ลอตเตอรี่ เลขรัฐบาลก็เข้าเนาะจ้ะเนาะ แม่มิลาเอาคลิปลงไปมื้อสองมื้อ ยอดวิวมีเจ็ดวิว แม่มิลาได้ลบออก ก็เข้าคือเก่า เข้าทั้งบนและล่างสำหรับรัฐบาลเนาะพี่น้องเนาะ ลาวสตาร์ก็เข้า ได้ส่งไปทางไลน์ สำหรับลาวสตาร์ ลาวพัฒนาก็เข้า ของวันที่ 1 ปังทุกอย่าง เอาโลดพี่น้อง แต่ว่าค่าย่างหยุดไปสองสามมื้อละจ้ะ แม่มิลาหยุดเนาะ ส่งไปทางไลน์ก็เข้าคือเก่า พี่น้องมีสูตรเป็นของตัวเองเข้าคือเก่า น้อยรวมแล้วจะได้หลัก 10 หลักหน่วย 10 ได้ 8 ได้ 0 ได้ 1 หลักหน่วยได้ 2 ได้ 7 ได้ 6 ได้ 7 เป็นหลักหน่วย แม่มิลาจับคู่จ้ะ 8 2 8 6 8 7 แม่มิลาเอาเลขติด 8 เด้อจ้ะเด้อ 02 วิ่งรูด วิ่งรูดที่ 8 กับ 2 เอาน้อย น้อยแยกจ้ะ ไปพิเศษก็ไปน้อยนี่ พิเศษปกติ VIP ไปสามน้อยก็ได้ ไปรวมน้อยห้าน้อยก็ได้ เฉพาะจิตกาชาดมันหลายเนาะพี่น้องเนาะ เอาปกติจ้ะ ตรงนี้สูตรปลดล็อกปลดหนี้ปลดสิน จุดนี้เข้าทุกวันปังทุกมื้อคือเก่า พิเศษปกติ ปกติได้ 8 ได้ 4 ได้ 9 เป็นหลัก 10 แล้วจ้ะเด้อ ได้ 8 ได้ 4 ได้ 9 เป็นหลัก 10 หลักหน่วยได้ 1 2 3 เอาเลขเบิ้ลจ้ะ ยากกะหยุดไหมพี่น้อง แม่มิลายากสิ ยาก ยากสิกะหยุด เอา 22 มาจาก VIP แล้วจะได้ 22 มาจากจุดนี้ อันนี้คำนวณมาจากเลขออกปกติตัวบนว่าซั่น เอาไว้ลุ้นจ้ะ หลัก 10 หลักหน่วย หลัก 10 ได้ 8 ได้ 2 ได้ 3 เป็นหลัก 10 หลักหน่วยได้ 7 8 9 7 8 9 เป็นหลักหน่วย จุดนี้ก็เข้าดีพี่น้อง 88 จ้ะ 2288 เด้อจ้ะเด้อ 2288 นี่ชนหลายก็สิจับมาวางไว้ตรงนี้ไว้วิ่งรูด ไปน้อยต่อน้อยก็สิเป็นประมาณนี้ล่ะจ้ะพี่น้อง ดีใจนำพี่น้องทักมาทางไลน์เนาะจ้ะเนาะ เช้ามื้อเลขออกพี่น้อง อันนี้เว้าเรื่องจริงเนาะจ้ะเนาะ เพราะว่าสูตรคำนวณกับเข้าอยู่แล้ว หวยรัฐบาลเข้าทั้งบนและล่าง เอาลงไว้มื้อสองมื้อบ่มียอดวิว แม่มิลาเลยลบออก ลูกว่าบ่ต้องลบออกดอกแม่ ไว้นั่นละว่าซั่น เอาบ่มีผู้เบิ่งแม่ก็ลบออกตั๊วว่าซั่น บัดนี้เช้ามื้อเลขสิออก บัดฝันว่าเลขออก 65 มันก็ออก 56 เด้เนาะ ออกตัวกลับล่ะพี่น้อง อันฝันแม่นอยู่แต่ว่าก็บ่ซื้อดอก เพราะว่ามันเป็นตัวเก่าเนาะจ้ะเนาะ พี่น้องทักมาทางไลน์ก็เลยเล่าให้กันฟังว่าฝันจังซี่ล่ะนะ สูตรคำนวณก็ถ่ายอันคลิป โอ้ ถ่ายอันส่งไปทางไลน์ล่ะ สูตรคำนวณ เพราะว่าเอาลงไปแล้วมันยอดวิวบ่มี มาลาลบทิ้งซื่อๆ นั่นล่ะพี่น้อง ลาวสตาร์เข้า ลาวพัฒนาเข้า รัฐบาลยังเข้า มันจะเนาะ เข้าทุกอัน เอาโลดของวันที่ 1 เอาเว้าหลายยายห้าง ลุ้นต่อของวันที่ 2 กันจ้ะพี่น้อง อันนี้คือ ฮานอยเนาะจ้ะเนาะแม่มิลล่าซื้อบ่เป็นดอกเฮ็ดให้พี่น้องได้ชม เห็นยอดวิวหน่อยแล่นนี้อย่างเดียวแม่มิลล่าประมาณนี้จ้ะรวยๆกันทุกวันสวัสดีจ้ารวยๆจ้า